กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วงนี้นะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารNK นะคุณผู้ชมนะ
ครับ
อยู่บ้านแล้วก็หยุดเชื้อเพื่อชาติก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพี่เต๋าย้ำตลอดนะของดีราคาถูกไม่มีนะคะต้องมีของดีที่ราคาสมเหตุสมผล
ครับ อือฮึ
ของดีใส่ของตามกฎหมายทุกอย่างใส่สเต็ปดีทุกอย่างแต่ขาย 199มันก็คงไม่มีต่อให้เขาลดแล้วเขาก็ไม่มีหรอกค่ะอันนั้นก็ใส่แป้งนะคะ
อืม ก็ไม่ไหวเนาะ ครับ อ่า
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพชื่อว่า NK ครับ
ครับใครที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการป่วยง่ายไม่สบายบ่อยนะฮะหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง สามารถทาน NK ได้เพราะมีสารสกัดหลักๆคือพลูคาวครับพลูคาวตัวนี้นะครับมีการศึกษาวิจัยยาวนานกว่า 15 ปีว่าพลูคาวจะช่วยในเรื่องของการสร้างระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเราให้แข็งแรงอาจจะเป็นโรคภัยเชื้อไวรัสเชื้อต่างๆที่อยู่ด้านนอกเนี่ยพอเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยก็จะโดนภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยปกป้องและเราก็จะไม่ป่วยง่ายไม่สบายบ่อยนั่นเองนะครับวันนี้นะฮะ
ค่ะ
NK 1 กล่องมี 60 เม็ดครับทานง่ายๆครั้งละ 1 เม็ด2 เวลาครับเช้ากับเย็นนะฮะ
ค่ะ
1 กล่องเราให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษ 1 กล่องเนี่ย
ค่ะ
2,500 บาทนะฮะแต่ถ้าวันนี้คุณอยากได้โปรโมชั่นสุดคุ้มเพิ่มมาอีกนะฮะซื้อ
ค่ะ
2 กล่องราคาพิเศษนะครับเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
2 กล่องนะฮะเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้น สนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 ครับ 0957184624 กับ NK หรือว่าสแกน QR Code สุขภาพดี ไปพูดคุยกับผู้แนะนำผู้เชี่ยวชาญได้ในเรื่องของสุขภาพกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
NK ครับ
อ่ะกลับมากันต่อกับข่าวบันเทิงค่ะ
ครับเราไปดูครับผู้การปัตตานีนะฮะสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ยิวตำรวจแฟนหนุ่มนะของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ค่ะ
ฐานทำองค์กรเสียหายนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
จากกรณีนะครับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับหวานใจกับนายตำรวจนะฮะทางด้านของคุณหนุ่มยิวเองที่คบหาดูใจกัน และก็นี่เลยเป็นภาพไลฟ์สดในวันนั้น จนถูกแฟนคลับฝ่ายชายถามว่าไม่ได้ไปทำงานหรือคะ
เออเขาสงสัยก็เลยถาม
หนุ่มยิวก็ หนุ่มยิวก็เลยตอบว่า work from home ไงตอนนั้นไง
อ๋อเหรอเขาฟังเพลงของ
งานนี้ก็เลย
Fifth Harmony เหรอ
work from home ใช่ ไหม
We are the work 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 work
เอ อนั่นแหละนะ ฮะ นั่นแหละฮะ
เหรอแล้วไงต่อ
ทางด้านของ
ก็โดนเลย
โดนสิฮะได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงไง
ต่อตายแล้ว
พิจารณาข้อบกพร่อง
ตั้งกรรมการสอบแล้ว
แล้วก็ดูตามหลักเกณฑ์สิว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ดูตามกฎของตำรวจด้วยว่าการสืบสวนข้อเท็จจริงสำหรับประเด็นปฏิบัติงานแบบ work from home ไงเพราะว่าไม่ใช่แค่หนุ่มยิวโดนไง
เออ เออ
สังกัดเขาไง
สังกัดเขาโดนเล่นโดนสอบโดนสอบ
โดนสอบว่ามี work from home ด้วยเหรอทำไมทั่วประเทศก็ไม่มี
เออ เออเพราะว่าตำรวจ
ทำไมตรงนี้มี
เนี่ยพี่เต๋าเห็นนะเขาต้องไปอยู่ตามเต็นท์แล้วก็ไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆเขาทำงานปกตินะคะ
เออ
เขายังทำงานปกติแต่ว่าเขาก็ต้องป้องกันตัวเองก็หลายคนพี่เห็นก็เพื่อนๆหรือว่า
อืม
คุณน้าคุณตาเอ้ยคุณน้าคุณอาเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็ยังทำปกติอยู่ไม่มีใคร work from home นะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบสวนใช่ไหมคุณแม่ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
เออเออเนี่ยเออเดินทางใส่ชุดอย่างนี้หล่ออยู่นะ
ปรากฏว่า
น่ากินไหมโอม
แม่ไม่ชอบ
อืม
ปรากฏว่า
อืม อีโอม
อะไร
เมื่อวานมึงบอกอยากกินมาก
อยากกินอะไรไม่ได้อยากกิน
อยากได้ผัวตำรวจ
ไปนั่นอีกแล้ว
เอ อ
ยังไม่เคยพูดเลย
เออ
นะฮะปรากฏว่าไปดูข้อเท็จจริงดีกว่า
เออแกดูไปโอ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
ข้อเท็จจริงเนี่ยบอกว่า
อ๋ออยากโดนคดีอ่ะ
คดีอะไร
องค์ของหลวง
เดี๋ยวก็โดนของหลวงแทงอะแม่
ดีค่ะโอ้เนี่ยเดี๋ยวฉันบอกว่าตำรวจใหม่ๆหล่อๆทั้งนั้นเลยเชื่อฉันหรือยังเออแต่ว่าหล่อนะเด็กคนนี้เออแล้วไงต่อคะ
ยอมไหม <laughs> โอเคแล้วนะอ่านต่อแล้วนะ
แต่พูดไปเนี่ยฉันแล้วมีภาพหล่อๆฉันก็จะชื่นชมตำรวจ
โอเคนะครับปรากฏว่า
อ๋อ
ข้อเท็จจริงเนี่ย
อ๋ออยากให้เอาปืนมาจ่อ
เป็นการใช้คำพูดที่รู้เท่าไม่ถึงการ
อ๋อ
ขาดการยั้งคิดไตร่ตรองและไม่อธิบายให้บุคคลทั่วไปที่ติดตามทางสื่อออนไลน์เนี่ยได้เข้าใจอย่างถูกต้องจึงทำให้ประชาชนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของหน่วยงาน
ค่ะ
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงนะตามพรบตำรวจแห่งชาติปี 2547 มาตรา 7 นะฮะ
อ๋อ เขาจะอึดอัดไหมเขาใส่เสื้อฟิตขนาดนั้นน่ะ
คราวนี้เองเนี่ยมาตราที่บอกว่ากล่าวก็คือต้องการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
อ่า
ซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมายและระเบียบของทางราชการ
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ขัดขืนหรือหลีกเลี่ยงต้องไม่ใช้กิริยาวาจาหรือประพฤติตนในลักษณะที่ไม่ควร
ค่ะ
และต้องไม่กระทำหรือละเว้นการกระทำใดๆ
ค่ะ
อันเป็นเหตุให้เสียแก่ราชการหรือให้เสียระเบียบแผนวินัยตำรวจนะครับ
ค่ะ เออกูเริ่มเบื่อที่มึงอ่านแล้วเนี่ยเออ
ในการนี้นะฮะผู้บังคับบัญชาจึงสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ไง
อ๋อค่ะ
นี่ที่อ่านอยู่ว่าสาเหตุที่ต้องลงโทษภาคทัณฑ์คืออะไร
อ่านรูปไปเลยก็ได้นะว่าผู้บังคับบัญชาการสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ก็จบแล้วเพราะว่าฉันจะดูน้องเขา
จบแล้ว ก็นี่ก็ไม่ก็ดูไปสิอมอ่านไม่ก็ดูไป
อ๋อ หล่อจังเลยอ่ะ
นะเผื่อแฟนรายการอยากรู้ว่าโดนยังไง
เขา อยู่แถวเขตเขาอยู่แถวเขตไหนอ่ะ
ภาคใต้อ่ะ
ทางปัตตานีป่ะปัตตานีป่ะ
ภาคใต้ใช่แม่
อุปัตตานีบ้านพี่หญิงลีนะ บ้านพี่หญิงลีนะอำเภออะไรอ่ะบันนังสตาหรือเปล่า
ไม่ใช่แม่
หรือเจาะไอร้อง
น่าจะอยู่อำเภอเมืองมั้งถ้าดูจากทรง
ไม่ อำเภอเมืองที่ไหนล่ะ
อ้าว
ตำรวจดูสภาพน่าจะเป็นต่างจังหวัดนั่นแหละ
มันก็ต่างจังหวัดไง
คือไม่ต่างเป็นอำเภอไม่ใช่
กิ่งอำเภอเหรอ
ไม่ก็ตำรวจหล่อๆก็จะอยู่ตามกิ่งอำเภออ่ะ
เออ
ตำรวจหล่อๆไม่ค่อยเห็นหรอกในเวลากลางวันเนี่ยไม่ต้องไปหาตำรวจนะคุณผู้ชมไปหากลางคืน
เออ
ตำรวจหล่อๆนั่งกันเต็มเลยช่วงเย็นๆนะตำรวจหล่อๆเต็มเลยเพราะก็จะส่งตำรวจแก่ๆกลับบ้านหมดแล้วตำรวจหล่อๆก็จะนั่งกันเต็มเลยเห็นแล้วก็หิว
เออ หิวข้าว
หิวโอ้ยไม่ใช่ข้าว
หิวอะไรหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าว
หิวนี่ไง
อะไร อะไรนะคุกกี้
หิวคุกกี้
อ๋อ
อยากกินคุกกี้เออ
เอ นั่นแหละ แหมใจเสียหมดเลยนะออกคอควายออกมานะฮะ
คุกกี้
ก็คุกกี้คอควายไง
หมอทำไมอมพูดแต่เรื่องลามกจก
อะไรล่ะก็มันคุกกี้มันคอควาย
วนแต่เรื่องใต้สะดืออ่ะ
ใต้สะดืออะไรก็คุกกี้ไม่เคยกินหรอคุณแม่
สกปรกจะอ้วก
จะว่าอีกแล้วจะว่าอีกแล้ว
จะอ้วก แม่ไม่ชอบเลยอย่ามาคุยกับแม่อย่างนี้แม่ไม่ชอบ
ถ้ามีตำรวจหล่อๆเดินมาให้เอาไหม
ให้เอายังไงล่ะ
ไม่รู้ไปจัดไปคุยกันเองเนี่ยต้องเอายังไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอา ไม่ได้ ตำรวจเหรอ
เออแล้วหล่อๆแบบเนี้ยหนุ่มยิวเลย
สมัยก่อนเนี่ยที่บ้านเป็นตำรวจนะฮะที่บ้านคุณพ่อเป็นตำรวจทั้งบ้านเลย
เอาอีกแล้ว สมัยก่อนอีกแล้ว เออ
แล้วเสร็จเนี้ย ก็จะมีการต่อยมวยเขตเนาะทางภาคใต้เนาะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีนักมวยอ่ะทางภาคใต้อ่ะจากสุราษฎร์บ้างละจากอะไรเงี้ยเขาก็จะ มาพักที่ในค่ายเรา
อ๋อ
แล้วพอเสร็จก็จะให้คุณพ่อเนี่ยเป็นครูฝึก
อืม
แล้วก็ เราก็จะเอาเขาเรียกว่าเอาของเอาอาหารเนี่ยไปให้พี่เขาที่เขาพัก
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีห้องน้ำรวม
เป็นฝ่ายครัวที่ดี
ห้องน้ำรวมเธอเชื่อไหมว่าฉันเดินตัดผ่านห้องน้ำเพราะมันจะต้องจริงๆมันต้องเข้าทางข้างหน้า
เออ เออฮะ
แต่ฉันเนี่ยไปจอดรถข้างหลังเพื่อที่จะต้องตัดผ่านห้องน้ำ
เออ
เพราะฉันแค่ได้กลิ่นสบู่ฉันก็มีอารมณ์แล้วอะ
อุ้ย โรคจิตปะเนี่ย
ไม่โรคจิต
เออ
แล้วก็ตำรวจหล่อๆอาบน้ำกันเต็มเลยอะ
เออ
ก็เธอตกใจ
ตักน้ำไหมเป็นตักขันใช่ไหม
มาตกคุณพระช่วย
เออ สบู่หล่นไหม
ไม่มี
เออไม่มีนะ
แอบดู แอบดู
แต่ในมือยังถือกับข้าวกับเครื่องอยู่แต่ตาก็ยังดูอยู่อย่างนี้
คือกับข้าว แล้วก็พี่ข้างบนไปทางไหนคะ
เออ แล้วตำรวจกำลังฟอกสบู่แล้วก็บอกว่าไปทางนู้นไปทางนู้น
ทั้งข้างบน ไปข้างบนน้องไปข้างบนเดี๋ยวเขาขึ้นข้างบนไง
เออ แล้วขึ้นข้างบนเลย
ขึ้นข้างบน
เออแล้วยังไงต่อ
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลงมาอีกครับอุ้ยทำไมอาบน้ำกันเร็วจัง
เออ
ไปหมดละ
เออ
ส่งข้าวแป๊บเดียวไปหมดละโกรธมากเลย
อืม เขารู้ไงว่าแม่มาไง
มากแต่สมัยนั้นฉันก็ไม่กล้าเปิดตัวฉันเป็นตุ๊ดนะ
อืม อืมเป็นผู้ชายแมนแมน
ไม่แมนอ่ะเขาก็รู้เลยว่าเราเป็นนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้กล้าแสดงออกเยอะไง
อืม อื
เพราะว่าสมัยก่อนเราดำมากอ่ะดำปิดปีเลยแล้วก็อ้วนอ่ะ
ม อืม อืม
โอ้ดำกว่าโอมอีกอ่ะ
อืม จริงเหรอ
เพราะแดดทางใต้มันเป็นลมทะเลไงแป๊บหนึ่งมันก็จะดำดำแล้วไม่ดำมันดำออกแนวเขียวๆอ่ะ
อืม อืม
ไม่สังเกตตัวเองตอนหลังว่าทำไมเวลาเราเดินเดินเดินกลับบ้านอ่ะจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาหาเราตลอด
เออแต่ว่าเป็นสเปรก
<laughs> ไม่เคยเข้าหาเพื่อนกูเลยเพราะเพื่อนกูขาวหมด
เออ
มันพุ่งมาหาฉันทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เออ เออ
มันถามมันพุ่งมาหาฉันคนเดียวตลอดเลย
อืม
ฉันเพิ่งรู้
เคยได้ไหมเคยได้ไหม
ไม่เคยต่างชาติไม่เคยแต่ต่างด้าวไม่แน่
หรอ อุ้ย ต่างด้าวแม่โดนแล้วเหรอ
ไม่มี
ตามแคมป์นะอย่าให้รู้นะ
แม่ไม่ไปแม่โออย่าพฤติกรรมโอมาตัดสินแม่สิ
เฮ้ยไม่ใช่
เนี่ยแคมป์ที่ก็ติดโควิดอย่างอีเนี่ยติดจากอีนี่แหละค่ะ
เมย์แหละไปไม่เกี่ยวกับโอมเลย
เนี่ยติดโควิดจากอีเนี่ยคนงานชาวเมียนมาหล่อๆทั้งนั้นแหละเนี่ยติดจากอีนี่ทั้งนั้นแหละอีโอไปเดินแต่งหญิงแต่อยู่ที่แคมป์หลักสี่เนี่ย
เออ อืม โอ้โห อี
ตอนเย็นๆคือเชิญชวนกลับบ้านไม่กลับนะคะบอกแม่หนูไม่กลับค่ะทำไมอะลูกอ๋อหนูจะเดินกลับบ้านกับแคมป์คนงาน
โคตรไกลเลยตรงนี้จากนู้นน่าจะมาเดินได้ไงคุณแม่
หล่อนใส่ส้นสูงเดินหล่อนไม่เห็นบ่นเลย
โอ้โหไม่เคยไม่เคยนะไม่เคยนะ
สาบาน
สาบาน
สมัยก่อนไปกับอีมาสคาร่าไง
โอ้โหไปสมัยไหน
สมัยก่อนเดินไปกับอีมาสคาร่า
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงนะฮะอ่ะพูดถึงไหนๆก็เรื่องโควิดแล้วใช่ไหมคุณแม่เราไปดูเรื่องนี้ดีกว่าเมื่อวานไม่เห็นคลิปอย่างที่สมุทรปราการบางปูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่เขาวิจารณ์กันสนั่นเลยคลิปชาวบ้านโห่ด่ากันว่ามี VIP เนี่ย
โอ้เขาไม่ได้ด่า
เออ มันก็ด่าด้วยนะฮะ
ไม่ได้ด่า
ด่าในใจเป็นเราเราก็ด่าในใจก่อนนะฮะ
ก็น้องมันส่งมาให้ดูมันเป็นคลิปน้องๆเขาบอกว่าพวกนี้กลุ่มที่ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นคลิป VIP เขาบอกว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มของเขาเรียกว่าเป็นแล้วเขารีบต้องรีบกลับไปทำงาน
อืม
อันนี้อะไรเขาพูดมาอย่างนี้แต่ทีนี้คนเขาไม่ค่อยเชื่อกันแล้วยังไงต่อ
อืม ก็คือเรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มนี้แหละครับเพราะว่าชาวบ้านนั่งรอชาวบ้านตาดำๆก็นั่งรอกันมันไม่ใช่มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวไงเพราะในคลิปที่เราฟังบอกอีกแล้วเหรอ2รอบแล้วนะแสดงว่าไม่ต้องมีกลุ่มก่อนหน้านั้นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมีกลุ่มก่อนหน้านั้นไปปุ๊บเนี่ยกลุ่มนี้มาปุ๊บ ก็ทนไม่ไหวแล้วไง
ค่ะ
ก็ต้องเลยพูดว่าคือเป็นใครกันแน่มีสิทธิ์จากไหนทำไมแซงกันอีกแล้วทำไมอยู่ดีๆมาปุ๊บขึ้นปั๊บไปโน่นนี่นั่นเลยชาวบ้านนั่งรอไปชั่วโมง2ชั่วโมงยังไม่ได้ขึ้นเลยบัตรคิวยังไม่ได้รับเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะชาวบ้านก็เลยโวยอันนี้สรุปมาให้ฟังนะจนล่าสุดเองเนี่ยขณะที่ทางด้านของนายกเทศมนตรีตำบลบางปูสมุทรปราการเนี่ยฮะคือนายธีรพลฉุนเจริญเนี่ยก็ได้เข้ามาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยบอกว่าเทศบาลเนี่ยทำหน้าที่เพียงจัดสถานที่เท่านั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเลย
ค่ะ
ที่ผ่านมา2วันก็ไม่เคยมีปัญหานะฮะแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีประชาชนมารับคิวค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
จนไม่สามารถทราบว่าใครเนี่ยมาต่อคิวรับวัคซีนบ้าง
ค่ะ
บางคนก็เดินสวนขึ้นมาเลยไม่ต้องรอต่อคิว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมี VIP ที่ตามออนไลน์เขาเสนอไปมีการพูดกันวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย
ค่ะ
ตนบอกว่าตนเนี่ยไม่ทราบท่านนายกบอกแบบนี้นะฮะพร้อมยืนยันว่าในวันพรุ่งนี้ไม่มีการรัดคิวอย่างแน่นอนแล้วทำไมพูดถึงวันนี้เราไม่พูดถึงเมื่อวานก่อนเนาะ
ค่ะ ก็เธอจะพูดทำไมมันไม่ใช่ข่าวบันเทิงฉันก็ไม่อยากจะอ่านอ่ะฉันก็ได้แค่นี้แหละ
ไม่ใช่ก็นั่นแหละมันเป็นวิพากษ์วิจารณ์
ฉันก็ตอบได้แค่ค่ะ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 นี่แหละค่ะ
ก็นั่นแหละมันเป็นวิพากษ์วิจารณ์กันว่าทำไมถึงคิววี
เรื่องปกติแหละค่ะสังคมไทยมันมี VIP เกิดขึ้นจริงๆค่ะในสังคมไทย
อ่า
เพื่อน้องพี่เต๋าคนหนึ่งก็ได้ VIP เพราะว่าคนที่จะไปฉีดไม่มาเขาก็เลยโทรตามให้ไปได้ไปฉีด
อืม
VIP
อืม นั่นแหละ
แต่ไปเสร็จปั๊บเขาไม่ได้ฉีด VIP นะเป็นฉีด
อืม
HIV
โอ้ยตายเลยอ่ะ ฉีดคนละประเภทกัน
ฉีดประเภทกันอยากฉีดไหมคะ
อ๋อโอเคไม่อยากครับ
ฉีดหน่อยสิคะ
ไม่เอา ฉีดทำไมล่ะคุณแม่
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ
NK ครับ
ใครที่มีปัญหาเรื่องของการป่วยง่ายเหนื่อยง่ายหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงนะครับยิ่งช่วงนี้เองเนี่ยเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก็ร่างกายต้องการดูแลต้องการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงไม่ใช่ขึ้น
ค่ะ
เลยแนะนำทางด้านของ NK ครับเพราะว่าที่จะมาช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันจากสารสกัดหลักๆคือภูคาวครับมีการศึกษาวิจัยยาวนานกว่า15
ค่ะ
ปีนะฮะ
ค่ะ
NK 1 กล่องนี่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มี60 เม็ดนะฮะทานครั้งละ1เม็ด2เวลาทานเช้ากับตอนเย็นเท่านั้นนะครับและวันนี้ไม่รีรอมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ1กล่องราคา
ค่ะ ค่ะ
2,500 บาทนะฮะแต่ถ้าคุณซื้อ2กล่องจาก 5,000 บาทแล้วไม่ขายนะฮะ
ค่ะ
เราเหลือราคาพิเศษเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้น2กล่องเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
สนใจรีบเลยคุณผู้ชมโปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้สำหรับแฟนรายการน้องมันเท่านั้นนะฮะโทรเลยเบอร์นี้ครับ 7184624 ครับ 0957184624 นะฮะหรือว่าคุณจะ
ค่ะ อ่ะ
LINE แอดก็ได้ครับ QR Code สุขภาพดีไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกับ NK ครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ